คู่แรกครับเรามาเริ่มที่กันโชซีรีอาอิตาลีครับคู่ระหว่างทางด้านเจนัวครับเปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านเวเนเซียคู่นี้ครับเตะกันตอน 2:45 ครับที่สนามฟูจิเฟอร์เรรี่แฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ 0.5 สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับเจนัวครับชนะ 3 ครับวาเนเซียครับชนะ 2 นัดล่าสุดครับวาเนเซียครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-0 ตารางคะแนนล่าสุดครับเจนัวครับแข่ง 24 ครับชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 9 ได้ 22 เสีย 33 มี 27 คะแนนอยู่ที่ 12 ของตารางส่วนด้านวาเนเซียครับแข่ง 24 ครับชนะ 3 เสมอ 7 แพ้ 14 ได้ 22 เสีย 39 มี 16 คะแนนอยู่ที่ 19 ของตาราง วันนี้ครับเจนัวครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านปีนามอนติครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านมิเลสครับกับโบลิเวล่าครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านเวเนเซียครับมาในแผน 3-5-2 ครับมีทางด้านฟีล่าครับกับเยโบครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเจนัวครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอโตริโนแบบสุดมันครับที่1-1 ส่วนด้านเวเนเซียครับเสมอ 2 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับโรม่าไปที่1-0 คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูดีกว่านิดหน่อยครับจากฟอร์มโดยรวมครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทั้งคู่ครับวันนี้มีตัวเจ็บกันทั้งคู่ครับเจนัวครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับแต่หลังๆมาครับทำ3แต้มหลุดมือไปบ่อยครับผมเลยคิดว่าคู่นี้ครับมีสิทธิ์เสมอสูงครับหรือไม่ก็เฉือนกันตอนท้ายเกมสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 0-0 หรือไม่ก็ 1-0 ครับ